คุณผู้ชมปรุงอาหารด้วยน้ำมันมะกอกกันบ้างไหมคะ ว่ากันว่าน้ำมันคุณค่าอเนกอนันต์นี้ รับประทานแล้วได้ผลดีต่อสุขภาพมากมาย ทั้งช่วยในระบบย่อยอาหาร การหมุนเวียนเลือด บำรุงผิว ดูแลกระดูก และลดอัตราเสี่ยงต่อโรคมะเร็ง รู้อย่างนี้แล้วเราต้องมีน้ำมันมะกอกติดครัวกันบ้างนะคะ มะกอกเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของประเทศในแถบเมดิเตอร์เรเนียนค่ะ เป็นไม้ยืนต้น ทนทานต่ออากาศแล้ง มีอายุยืนยาวหลายร้อยปี ต้นมะกอกจึงเป็นเสมือนต้นไม้แห่งอมตะชีวิต ที่ผูกพันกับวิถีชีวิตของชาวเมดิเตอร์เรเนียนมาแต่โบราณกาล มะกอกเป็นผลไม้ที่ให้น้ำมันมากค่ะ โดยผลแก่จัด หนึ่งร้อย กรัม ให้น้ำมันถึง ยี่สิบถึงสามสิบ กรัม น้ำมันมะกอกชนิดบริสุทธิ์พิเศษ หรือ Extra Virgin ถือเป็นน้ำมันคุณภาพเยี่ยม จะนำมาปรุงอาหาร หรือพัฒนาเป็นส่วนผสมของผลิตภัณฑ์อื่น ก็เพิ่มคุณค่าอเนกอนันต์ค่ะ วันนี้ครบเครื่องเรื่องสุขภาพ เราจะว่ากันด้วยเรื่องดีๆจากน้ำมันมะกอกกันต่อค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะกับรายการครบเครื่องเรื่องสุขภาพนะคะรายการที่ว่าด้วยเรื่องความรู้ของสุขภาพและความงามของผิวพรรณเรียกได้ว่าเข้มข้นทุกมิติเลยทีเดียวค่ะในแต่ละวันนะคะเราจะเรียนเชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะมานั่งพูดคุยกันนะคะถึงความรู้เรื่องต่างๆค่ะนำเอาวิทยาการทางการแพทย์นะคะหรือว่างานวิจัยต่างๆมาพูดคุยกันค่ะวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องน้ำมันมะกอกค่ะคุณผู้ชมคะว่าเอ๊ะเราควรทานไหมทานแล้วมีประโยชน์อย่างไรไม่ทานเนี่ยจะป่วยหรือว่าจะเหี่ยวหรือเปล่านะคะและตอนนี้แขกรับเชิญคนพิเศษนั่งอยู่กับดิฉันแล้วค่ะนายแพทย์มั่นอุดมพานิชค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
อ่าสวัสดีครับ
คุณหมอคะเราเคยได้ยินว่าประเทศแถบเมดิเตอร์เรเนียนเขากินน้ำมันกันแบบ
ครับ
คือเยอะแยะมากมายเลยค่ะคุณหมอคะแต่มดอยากทราบว่าเอ๊ะแล้วทำไมคนแถบนั้นเนี่ยเขาไม่ค่อยเป็นโรคหัวใจคือเรามีความรู้สึกว่าถ้ามันกินของมันเยอะๆเนี่ยมันต้องเป็นโรคหัวใจแน่เลยอะ
ครับครับก็มีรายงานครับว่าคนในแถบเมดิเตอร์เรเนียนนะครับโดยเฉพาะอ่าประเทศอ่าอิตาลีสเปนประเทศกรีซอะไรประมาณนี้นะครับอ่ามีอุบัติการณ์การเกิดโรคหัวใจเนี่ยอ่าต่ำกว่า
ค่ะ ค่ะ
อ่าอุบัติการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเยอะนะครับ
อืม
นะฮะทั้งๆที่ข้อเท็จจริงก็คือว่าอ่าคนในประเทศเหล่านั้นเนี่ยอ่ารับประทานไขมันที่มาจากสัตว์ค่อนข้างมาก เช่นว่ามาจากหมูมาจากไก่มาจากเนื้อเนี่ยคนพวกนี้เนี่ยจะทานพวกนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะ
อ๋อ ค่ะ หมายถึงฝั่งอเมริกา
ไม่ใช่ครับหมายถึงฝั่งทางด้านเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ย
ฝั่ง เมดิเตอร์เรเนียน อ๋อ
นะเขาก็ไปพบว่านอกจากที่เขาจะรับประทาน ไขมันที่ได้จากสัตว์แล้วเนี่ยนะครับเขายังรับประทาน
ค่ะ
น้ำมันมะกอกเป็นหลักด้วย
อ๋อ
นะครับนั้นก็เลยมีการศึกษาอย่างมากเลยว่าน้ำมันมะกอกเนี่ยมันมีส่วนช่วยในการป้องกันโรคหัวใจได้จริงหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นงานวิจัยที่
อืม
มากมายที่ตามมาต่อเนื่องเนี่ยก็พบว่ามีข้อเท็จจริงว่าการบริโภคน้ำมันมะกอกเนี่ยจะลดอุบัติการณ์การเกิดโรคหัวใจลงได้ครับ
ค่ะ มันดีต่อร่างกายยังไงคะน้ำมันมะกอก
น้ำมันน้ำมันเนี่ยเราเราจะมองว่าน้ำมันนั้นดีหรือไม่ดีเนี่ยเรามองอยู่ที่สองส่วน
ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่หนึ่งก็คือว่า น้ำมันนั้นเนี่ยมีสัดส่วนของกรดไขมัน นะครับทั้งแบบนะฮะอิ่มตัวมากนะฮะอิ่มตัวมากแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวหนึ่งตำแหน่ง
ค่ะ
นะครับและมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวหลายตำแหน่งเนี่ยในสัดส่วนที่พอเหมาะหรือเปล่า
อืมค่ะ
อันแรกเลยนะครับ
ค่ะ
อันที่สองก็คือว่าในน้ำมันที่เรารับประทานนั้นน่ะมีสารที่เขาเรียกว่าเป็นสารพฤกษเคมีในน้ำมันครับ
อืม
นะว่ามีสารที่มีประโยชน์อยู่ด้วยเป็นอะไรแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างไร
ค่ะ อืม
อันการดูก็จะดูสองประเด็นนี้ครับ
อา น้ำ ขอ ขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงคุณหมอ น้ำมันมะกอกคือมันมาจากต้น มาจาก
ต้นมะกอก
ลูกมันใช่ไหมคุณหมอ
มาจากเขาเอาลูกมันลูกมันมาสกัดใช่ครับนะในในลูกมะกอกเนี่ยนะครับเขาไม่ได้เอาสกัดมาจากใบหรือว่าต้นมันนะครับนะฮะเอาลูกมันเนี่ยนะครับที่สุกพอเหมาะ
อ๋อ ค่ะ อา ค่ะ
นะครับแล้วก็เอามาบีบแล้วก็มันก็จะมีทั้งน้ำมีทั้งน้ำมันมีทั้งกากออกมาถึงแล้วก็มามีกระบวนการแยกน้ำมันออกมา
ค่ะ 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 ค่ะเออ
ครับ
คราวนี้ใน ในน้ำมันของ ของมะกอกเนี่ย คือน้ำมันมะกอกเนี่ย มันมีสารสำคัญอะไรบ้างคะคุณหมอ
ครับ คุณคุณ น้ำมันมะกอกเนี่ยถูกขนานนามว่าให้เป็น premium oil คือเป็นน้ำมัน
อืม เกรดดี
เกรดคุณภาพดีคือดีต่อสุขภาพนะครับนะฮะแล้วก็แน่นอนว่าราคาก็ดีด้วยนะฮะมันก็แพงนะครับนะฮะแต่ว่ามันก็มีข้อดีสมราคา
เป็นน้ำมันไฮโซ อ่าค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
นะฮะตรงที่ว่า ข้อที่หนึ่งนี่เนี่ย มันมีกรดไขมันอิ่มตัวเนี่ยต่ำ
ไขมันอิ่มตัวต่ำอ่าค่ะ
ใช่ครับเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมครับกรดไขมันอิ่มตัวไม่ดีนะ
ค่ะ
กินแล้วคอเลสเตอรอลสูงนะกินแล้วการเผาผลาญ
ค่ะ
ร่างกายการเผากระบวนการเผาผลาญร่างกายก็จะลดลง
ค่ะ
แล้วก็ทำให้หลอดเลือดแข็งมีโอกาสเกิดหลอดเลือดตีบอะไรอย่างเงี้ยง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ
อันต่อมาก็คือว่า น้ำมันมะกอกเนี่ยมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวหนึ่งตำแหน่งหรือเรียกว่าโอเมก้าเก้าเนี่ยสูงมาก
อืม
ซึ่งมันเป็นกรดไขมันที่ลดไขมันชนิดเลวแล้วก็เพิ่มไขมันชนิดดี แล้วก็ยังปรับสมดุลเรื่องการสร้างสารอักเสบในร่างกายด้วย
อ๋อ โอ้โฮ
โอ้โหนี่คือข้อดีนะฮะโอเมก้าเก้าเยอะมากที่สุดในโลกเลยนะครับ
ค่ะ อ๋อ
นะฮะแล้วก็มีกรดไขมันโอเมก้าหกเนี่ยในปริมาณพอเหมาะไม่มากไป
ค่ะ อืม
นะครับอ่าแล้วอันอ่าอันต่อมาก็คือว่าน้ำมันมะกอกเนี่ย เขาจะมีสารสำคัญจริงๆแล้วมันมีอยู่ สามสิบ สี่สิบ ชนิดด้วยกันนะครับ
อยู่ในน้ำมันมะกอกนะมีอยู่สามสิบสี่สิบชนิดเลยอืมค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ แต่ว่าตัวที่มีการศึกษาแล้วก็มีคุณประโยชน์ชัดเจนเลยก็คือสารที่ชื่อไฮดรอกซีไทโรซอล
ค่ะ ค่ะ
นะครับสารชนิดนี้เนี่ยนะครับมีมากในน้ำมันมะกอก
อืม
นะครับก็จะเข้าไปทำหน้าที่ในการปรับสมดุลทำหน้าที่ในกระบวนการที่ ลดการอักเสบนะครับนะทำกระบวนการ
ค่ะ
เรียกว่า ต้าน การเกิดโรคหัวใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะนี่ก็คือความสำคัญและก็ประโยชน์ของน้ำมันมะกอกที่ชัดเจนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะถ้าเกิดว่าทานน้ำมันมะกอกต่อเนื่องเป็นประจำจะส่งผลยังไงให้เห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยบ้างไหมคะคุณหมอคือร่างกายแข็งแรงขึ้นแน่นอน
ครับ ฮะ
ป่วยป่วยยากไหมคุณหมอ
ฮะ ก็ถ้าเกิดคุณมดรับประทานน้ำมันมะกอกสม่ำเสมอ
ค่ะ
ก็ จะจะหล่อจะสวยเหมือนคนสเปนคนอิตาลีประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ
<laughs> นั่นคือประเด็นนะคืออ่าอ่ามันเป็นน้ำมันที่มีคุณภาพดีต่อสุขภาพ
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณมดก็จะได้รับสารไฮดรอกซีไทโรซอลอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ
ได้รับสัดส่วนของกรดไขมันที่ดี
อืม
นะฮะกรดไขมันอิ่มตัวน้อยคุณมดก็ปลอดภัยจากภาวะไขมันในเลือดสูง
ค่ะ อืม
นะฮะโอเมก้าเก้าเยอะนะฮะไขมันชนิดดีก็สูงขึ้น
สูงขึ้นค่ะ
ไขมันชนิดเลวก็น้อยลง
น้อยลงค่ะ
นะครับกระบวนการอักเสบต่างๆก็ถูกปรับสมดุลให้พอเหมาะ
อ
ดังนั้นเนี่ย
ืม
การเริ่มต้นบริโภคไขมันที่ดีเนี่ยนะฮะมันก็เหมือนกับ จุดเริ่มต้นของการสร้างสุขภาพในปัจจุบัน ตลอดไปจนถึงอนาคต
อืมค่ะคราวนี้คุณหมอคะในทุกๆบ้านมดเชื่อว่าต้องมีน้ำมันอยู่ทุกบ้านของเมืองไทยเลยถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับน้ำมันที่เราใช้กันอยู่ตามปกติไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหมูน้ำมันปาล์มน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันมะพร้าวเนี่ย
ครับ ครับ
มันต่างกันยังไงคะกับน้ำมันมะกอกของเรา
อ่า ครับเราต้องมานั่งดูนะอันดับแรกเลยอยากให้ดูเรื่องของกรดไขมัน
ค่ะ
สัดส่วนของกรดไขมันของน้ำมันชนิดต่างๆที่คุณมดถามเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ ค่ะ
อันดับแรกเลยถ้าเกิดเราเอามาดูไขมันไขมันสัตว์แล้วกันนะฮะน้ำมันหมู
ค่ะ
เราจะเห็นว่า น้ำมันหมูเนี่ยมีกรดไขมันอิ่มตัวเนี่ยนะครับนะฮะประมาณ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
กรดไขมันอิ่มตัวไม่ดีมีอยู่สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์อ่า
เยอะ ไม่ดีไม่ดีมีเยอะถือว่าเยอะแล้วฮะถือว่าเยอะครับนะฮะนะฮะขณะที่พอมาเทียบกับน้ำมันมะกอกเนี่ยมีแค่อยู่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เอง
ค่ะ อู้มันต่างกันเยอะนะ
ใช่ไหมครับอ่าต่างกันเยอะ
เออ
นะแต่พอเรามาดูน้ำมันปาล์มที่
ค่ะ
ส่วนใหญ่เราก็บริโภคกันนะครับเพราะราคามันถูกใช่ไหมครับนะฮะหลายคนมองว่าน้ำมันปาล์มคือน้ำมันพืชอ่าทุกคนก็บอกว่าน้ำมันพืชดีนะนะฮะแต่มันต้องรู้ว่าน้ำมันพืชอะไร
หนีมาหนีมาจากน้ำมันหมูค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นน้ำมันปาล์มเนี่ยนะครับเราจะเห็นไหมครับว่ามีเปอร์เซ็นต์ของ กรดไขมันอิ่มตัวนี่ถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
สรุปคือมากกว่าน้ำมันหมู
มากกว่าน้ำมันหมู ใช่ครับ
อ้าว
นะฮะแต่ว่าตอนนี้มันถูกแล้วไงครับนะฮะนะครับ
อ๋อมันพูดกันได้เรื่องราคาอีกนะอืมค่ะ
อ่าราคามันถูกแล้วนะฮะนั้นหลายคนก็ อ่าก็มองข้ามมองข้ามผลเสียตรงนี้ไป
อ่าไหวไหวประมาณนี้อ่าค่ะ
อันนี้เราก็เข้าใจนะครับเพราะว่าด้วยราคาด้วย
ค่ะ
ความสะดวกในการซื้อหาใช่ไหมครับนะฮะพอเรามาเปรียบเทียบกับ
ค่ะ
น้ำมันมะกอกครับน้ำน้ำมันมะกอกเนี่ยแน่นอนตะกี้พูดไปแล้วว่า
มีสิบสิบกว่าอ่า
ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองใช่ไหมครับนั้นแล้วสัดส่วนของกรดไขมันโอเมก้าเก้าเห็นไหมครับเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ โอ้โห
สูงมากเลยนะครับถือว่าสูงที่สุดแล้วนะฮะนี่ก็คือเป็นกรดไขมันชนิดดีและพอมาเปรียบเทียบกับ
อืม ค่ะ ค่ะ
น้ำมัน
ถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองครับเอาจะเห็นว่าโอเคน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยกรดไขมันอิ่มตัวเนี่ยไม่สูงครับ
ค่ะ
นะครับ แต่ปัญหาคือว่ามีกรดไขมันน่ะโอเมก้าหกอ่ะมากครับ
อ๋อ
โอเมก้าหกเนี่ยมันจะนำไปสู่การสร้างสารโพรสตาแกลนดินซีรีส์สองซึ่ง เป็นพื้นฐานของการอักเสบ
อืม
ถ้าเกิดมากเกินไปมันก็จะสร้างสารอักเสบมากไป
อื
ร่างกายที่อักเสบมากก็จะทำให้เสื่อมเร็วทำให้เกิดการกลายพันธุ์ได้ง่าย
ม อ๋อ
นะครับดังนั้นเนี่ยนะฮะกรดไขมันที่ปลอดภัยที่สุดนะครับนะฮะก็คือกรดไขมันโอเมก้าเก้า
อืม
นะครับกรดไขมันที่อันตรายก็คือโอเมก้าหกเนี่ยดีนะครับแต่อย่าเยอะไปนะ
อ่าเยอะไปไม่ดีค่ะ
อ่า นะฮะโอเมก้าอิ่มตัวเยอะไปก็ไม่ดีนะ
ค่ะ
นะแต่ถ้าเกิดว่าถ้าจะเกิน ตัวที่จะเกินเนี่ยควรจะเป็นโอเมก้าเก้า
อ๋อเพราะว่ามันปลอดภัยไง
มันปลอดภัยครับนะเนี่ยถ้าเกิด
ค่ะ
เรา บริโภคหรือรับประทานน้ำมันมะกอกเนี่ยเราจะเห็นว่า กรดไขมันอิ่มตัวก็ต่ำ
ค่ะ
โอเมก้าเก้าก็สูงเพราะฉะนั้นถึงจะกินเกินไป
อืม
ก็อันตรายก็น้อยกว่าที่จะบริโภคไขมันอย่างอื่นแต่ถ้าเกิดบริโภคในปริมาณพอดีเนี่ยเราจะได้ประโยชน์เยอะนะอันต่อมาก็คือว่าเราจะเห็นว่าในกระบวนน้ำมันต่างๆที่เราเอามาเปรียบเทียบเนี่ยนะฮะน้ำมันมะกอกเนี่ยจะมีสารที่
อืม
เรียกว่าไฮดรอกซีไทโรซอลนะครับก็คือว่าจะมีคุณประโยชน์ต่อการเสริมสร้างสุขภาพและการป้องกันโรคเนี่ยที่เด่นชัดและมีงานวิจัยสนับสนุนเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ เยอะที่สุดเลยว่าได้ค่ะคุณหมอคะน้ำมันมะกอกมีหลายเกรดไหมคะเรามีวิธีการเลือกอะไรยังไงทานยังไงดีคะคุณหมอ
ครับใช่ครับ ครับน้ำมันมะกอกเนี่ย แบ่งเกรดออกมาง่ายๆก็เป็นประมาณสามเกรดนะครับนะฮะหนึ่งก็เป็นน้ำมันมะกอก
ค่ะ
ชนิด extra virgin
ค่ะ
ก็คือว่า กระบวนการที่ผลิตเนี่ยจะต้องซับซ้อนจะต้องแบบ ไม่เชิงซับซ้อนแต่หมายความว่า จะต้องพิถีพิถัน
Extra virgin อืม
ใช่ครับก็คือว่าจะต้องนำเอาลูกมะกอกเนี่ยมาบีบแล้วก็ห้ามอุณหภูมิสูงเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยน้ำกับน้ำมันเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยากัน
อืม
แล้วก็เกิดกรดไขมันอิสระเกิดขึ้นเกิดความเป็นกรดเกิดขึ้น
อืม อืม
ในในน้ำมันนั้นซึ่งทำให้คุณภาพเนี่ยน้ำมันเนี่ยมันแย่ลง
อ๋อ ไม่ดี ค่ะ
นะครับนั้นการทำ extra virgin olive oil เนี่ย
ค่ะ
จะต้องนำเอามาบีบเย็น แล้วบีบครั้งแรกเท่านั้นเองบีบซ้ำก็จะมีปฏิกิริยาน้ำมันก็จะมีปฏิกิริยากับน้ำเพิ่มขึ้นอีกมันก็คุณภาพก็ไม่ได้อีกนะครับนั้นก็เป็นน้ำมันที่มีเกรดดีที่สุดเพราะว่ามันจะมีสาร
อื ม ค่ะ
ไฮดรอกซีไทโรซอลเนี่ยในปริมาณสูงที่สุด
สูงที่สุดอ๋อค่ะ
ใช่ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเกรดดีที่สุดนะครับต้องการบีบเย็นเพียงครั้งแรกเท่านั้น
ค่ะ ครั้งเดียวอา
ส่วนเกรดที่รองลงมาก็จะเป็น Virgin
Virgin อาค่ะ
นะ Virgin Olive Oil นะครับก็จะมีปริมาณกรดที่สูงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอาจจะเกิดเป็นจากการบีบครั้งที่สองนะครับมีการปนเปื้อนของน้ำกับน้ำมันทำปฏิกิริยากันก็เกิดความเป็นกรดขึ้นซึ่งเขาใช้ตัวกรดเนี่ยเป็นตัวกำหนดคุณภาพของน้ำมัน
อะไรก็ว่าไปค่ะ ค่ะ
นะครับ Extra Virgin ก็จะมีปริมาณกรดน้อยสุด
อืม ค่ะ
นะครับอ่า Virgin ก็จะมีปริมาณกรดมากขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแต่ทั้งสองอย่างนี้ก็ยังถือว่ามีสารไฮดรอกซีไทโรซอลนี่ในปริมาณสูงอยู่
สูงอยู่ค่ะ
แต่อันต่อมาเขาก็เรียกว่าเป็น refine ละ
Refine อา
refine ก็หมายความว่าเอาออกแล้วน้ำไขมันที่น้ำมันที่เราได้จะใสแจ๋วเลยนึกออกไหมครับอ่าหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะไอ้นี่เขียวๆนะมันคงไม่ดีมั้งมีสารปนเปื้อนนะครับนะเอาจริงๆแล้วไม่ใช่ครับไอ้ที่เขียวเนี่ยยิ่งเขียวมากเนี่ย
<laughs> ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อค่ะ
ยิ่งมีคุณค่ามาก
อ๋อ
นะแต่ถ้าเกิดใสแจ๋วเลยเนี่ยนะครับนะฮะซึ่งเราจะเห็นว่าบรรดาไขน้ำมันปาล์มน้ำมันถั่วเหลืองหลายเนี่ยใส เรียกว่าแบบ
ใส่กิ้ง
ว่าใสอะไรนะใช่ไหมครับไม่มีสีปนเลยนะครับอย่างนั้นนี่ก็คือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น
<laughs> ค่ะ
refined oil ก็คือว่าหมายถึงว่ากำจัดเอากลิ่นเอาสีเอาอะไรออกไปซึ่งแน่นอนเลยว่ากลิ่นสีเหล่านั้นเนี่ยมันก็คือพฤกษเคมีที่มีประโยชน์มันก็ถูกกำจัดออกไปด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับดังนั้นถ้าให้เลือกได้ ใช่ไหมครับเราก็ต้องเลือก
ต้องเลือกดีที่ดีที่สุดสิ
อืม ก็เลือก extra virgin ใช่ไหมครับนั้นก็มันก็มีปัญหาอีกว่า
ค่ะ
extra virgin เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเกรดที่ ทั่วๆไปหรือเกรดที่ไม่ดีนักเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีจุดเกิดควัน
อืม
ที่ต่ำ
อืม
หมายความว่าเราจะใช้มาทอดแบบน้ำมันเดือดๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
น้ำมันเนี่ยมันจะระเหยขึ้นมาซึ่งจะทำให้เกิดสารที่เรียกว่าเป็นสารที่เป็นพิษอ่ะ
อืม
เกิดขึ้นได้
ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยหลายคนก็มีความเข้าใจว่า extra virgin เนี่ยนำมาทอดไม่ได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
มันมีน้ำมันมะกอก extra virgin ที่เขาผลิตภายใต้การควบคุมอย่างดีเนี่ย
ค่ะ
สามารถที่จะมาทอดได้เพราะมันจะมี
อ๋อ
จุดเกิดควันเนี่ยสูงเกินสองร้อยคือถึงสองร้อยยี่สิบเลย
อ้อ
นะครับเราสามารถที่จะเอามาทอดแบบแบบน้ำมันท่วมได้
อ๋อ ทอดได้ ค่ะ
นะครับนะแต่ว่ายังมีเกรดพิเศษอีกว่านะเป็นเกรดที่เป็นออร์แกนิกหมายถึงว่าปลูกแบบเรียกว่าไม่ไม่ใส่
ค่ะ ประคบประหงมอย่างดีล่ะ
ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีพยายามลดน้ำน้อยๆเพื่อจะกระตุ้นให้
อา
ให้มะกอกเนี่ยมันมีสารสำคัญมากที่สุดนะครับแล้วก็นำออกมาผลิตเป็นแคปซูลนะครับนะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่เรียกว่า
อืม ค่ะ
มีความเข้มข้นของสารไฮดรอกซีไทโรซอลเนี่ยสูงกว่า น้ำมันมะกอกทั่วๆไป
อืมคราวนี้เราเลือกรับประทานได้ทั้งแบบเขาเรียกว่าเอามาทอดก็ได้เอามา
ครับ
ทำอาหารทุกอย่างได้ รวมทั้งในบางในบางเจ้าหรือบางรายเนี่ยที่คุณหมอบอกว่าเขาเอามาทำแคปซูลเราเลือกทานแบบไหนก็ได้เลยถูกไหมคะ
อ่าใช่ครับคือถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะทานน้ำมันทำอาหารกินเองที่บ้านนะครับจะทอดจะผัดจะทำสลัดอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราเลือกเกรดที่ดีเนี่ยเลือก
ค่ะ
extra virgin ไปเลยครับได้ประโยชน์เต็มที่อยู่แล้วใช่ไหมครับไปเลือก
อืม ค่ะ
refine เพื่อจะเอามาทอดอย่างเดียวมันก็ได้ประโยชน์น้อยใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดไม่ไม่ไม่มีเวลาที่จะต้องมานั่งผัดมานั่ง
ก็ไม่รู้จะกินทำไมอ่ะค่ะ ค่ะ
ทอดหรือว่าต้องการอะไรที่มันพิเศษนะฮะมันก็จะมี
ค่ะ
น้ำมันมะกอกชนิดที่เป็นออร์แกนิก
อืม
extra virgin เนี่ยนะครับที่เป็นผลิตเป็นเป็นพิเศษเนี่ยเพื่อมาทำ
ค่ะ แคปซูลมาแบบ สะดวกค่ะ
อาหาร เสริมสุขภาพเนี่ยนะครับนะก็สามารถที่จะบริโภคได้
ค่ะ
วันหนึ่งก็ สองถึงสี่ แคปซูลเนี่ยก็จะได้คุณค่าของสารไฮดรอกซีไทโรซอลเนี่ย
อืม ค่ะ
ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเนี่ยนะครับนะเพียงพอครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ ความรู้เกี่ยวกับน้ำมันมะกอกยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ